พวกเราส่วนใหญ่หรือทุกคนก็ว่าได้นะ เคย ฝันร้ายมาแล้วนะ อาจจะนานมาแล้ว ฝันร้ายนี่มันก็มีหลายลักษณะนะ ฝันร้ายอย่างหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะ ตอนที่พวกเราเป็นเด็กๆก็คือผีนะ หรือว่าปีศาจ ที่มาหลอกหลอน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสัก 11-12 เนี่ย มีช่วงหนึ่งที่ฝันร้ายเป็นประจำทุกคืนเลย แล้วก็เป็นฝันร้ายแบบเดิมๆก็คือมีปีศาจหรืออสูรเนี่ยหลายตัวเลย มาหลอก พอเธอเจอนี่ก็วิ่งหนีเลยนะในฝันนะ ไปเจอตึกตึกหนึ่งนะ มืดสนิท ก็รีบนะ หลบไปที่ตึกนั้น เปิดประตูเข้าไปไม่ทันจะปิดเลยนะ อสูรนี่ก็พรวนผ่านลอดประตูเข้ามา เธอก็วิ่งหนีหนีหนีจนกระทั่งไป เจอ กำแพงหรือว่าข้างฝาเนี่ยไปต่อไม่ได้ ขณะที่อสูรก็วิ่งไล่นะ ตามจะมาถึงตัวเธอแล้ว ตกใจมากเลยนะเพราะมันหนีต่อไปไม่ได้แล้ว แต่ว่าอสูรเนี่ยมันไม่ทันจะทำอะไรเธอเธอก็ ตกใจตื่นนะ ก็ร้องไห้ ด้วยความกลัว เป็นอย่างนี้เนี่ยติดต่อกันหลายคืน จนไม่กล้านอนหลับเลย เมื่อวันหนึ่งก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังนะ เพื่อนก็ถามว่าเนี่ยอสูรนี่มันหน้าตาเป็นอย่างไรมันเป็นแม่มดหรือเปล่า มันมีเขี้ยวไหมมันมีมีดหรือเปล่า อยากรู้ภาษาเด็กนะเธอก็ตอบไม่ได้ เพราะว่า คืนเนี่ยก็วิ่งเอาแต่วิ่งนะ ไม่เคยเหลียวหลังมาดูเลย ว่ามันหน้าตาเป็นอย่างไร เธอเก็บความสงสัยนะอันนี้เอาไว้ แล้วไม่นานนะคืนต่อมาเธอก็ ฝันร้ายอีก ภาพก็เหมือนเดิมนะอสูรก็วิ่งไล่ตามเธอ จนเธอเนี่ยวิ่งเข้าไป พยายามหลบซ่อนตัวใน ตึก เปิดประตู แต่ไม่ทันจะปิดมันก็ตามเข้ามา เธอก็วิ่งจนกระทั่ง ไปเจอกำแพงหรือข้างฝา ไปต่อไม่ได้ กลัวมากเลย แต่ว่าชั่วขณะหนึ่งเธอก็ นึกถึงเพื่อนที่ถาม ว่าอสูรมันหน้าตาเป็นยังไง เธอก็เลยหันหลังชนกำแพงเลยนะ แล้วก็ จ้องมองอสูร กลัวก็กลัวนะ แต่ว่า ด้วยความอยากรู้ด้วยความสงสัย พอจ้องมองอสูรนี่ อสูรมันก็หยุดชะงักเลย แล้วมันก็ได้แต่กระโดดขึ้นกระโดดลง ไม่ทำอะไรเธอ แล้วเธอก็พบว่า หน้าตามันคุ้นๆมากเลย มันเหมือนตัวการ์ตูน ที่เธออ่านก่อนนอน มันเหมือน กระสูนที่เธออ่านในการ์ตูนที่เธออ่านก่อนนอนนะ พอรู้ความจริงเช่นนี้นะ ตื่นขึ้นมาเธอก็ หายกลัวอสูรเลย เพราะจริงๆมันก็ไม่ใช่อะไรอื่นนะมันก็คือ ตัวที่ปรากฏอยู่ในการ์ตูนที่เธออ่านนั่นแหละ แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ ฝันร้ายนี่ก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย อสูรเนี่ยมัน คอยตามหลอกหลอนเธอ ตราบใดที่เธอยังหนีมัน แต่ทันทีที่เธอเนี่ยหันมามองมัน หันมาจ้องมัน มันก็ หมดพิษสงหมดอำนาจ ไม่สามารถที่จะหลอกหลอนเธอได้ต่อไป ส่วนหนึ่งเพราะเธอก็รู้ความจริงว่ามันก็ไม่ใช่อะไรอื่นนะมันก็มาจาก หนังสือการ์ตูนที่เธออ่าน แต่ในฝันเนี่ยตอนที่เธอจ้องมองมันเนี่ยแล้วก็ เผชิญหน้ากับมันเนี่ยนะ เท่านั้นมันก็มากพอที่ทำให้อสูรเนี่ยมัน หยุดชะงัก แล้วก็ไม่สามารถที่จะ หลอกหลอนเธอได้ต่อไป มันไม่ใช่แค่ในฝันนะที่ เวลาเรา มองอะไรแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่ถูกมองเนี่ยมันไม่ว่ามันจะน่ากลัวเพียงใดเนี่ย มันก็ หมดพิษสงลงไป ในยามตื่นก็เหมือนกันนะ เวลามันมี อารมณ์ความรู้สึกใดที่มันหลอกหลอนเราหรือว่ามันก่อกวนรังควานเราเนี่ย ถ้าเราแต่เอาแต่หนีมันหรือทำไปตามหน้าของมันเนี่ย มันก็จะมีอำนาจ เหนือเราอยู่ร่ำไป แต่ทันทีที่เราหันมามองมัน หันมาเห็นมัน มันก็หมดอำนาจหมดพิษสง จะเรียกว่ามันดับไปเลยก็ได้นะ อาจารย์ประโมทเนี่ย ท่านเล่าว่าสมัยที่ท่านเป็นเด็กเนี่ย เคยมีไฟไหม้ใหญ่นะ แถวบริเวณบ้านของท่านเนี่ยที่เรียกว่าเป็นบ้านบาทบ้านดอกไม้เนี่ย ก็ทำดอกไม้ไฟกัน ทำประทัดก็มีดินปืนเยอะ ไฟไหม้เนี่ย รุนแรงมาก คนตายหลายคน ก็เลยกลัวไฟไหม้นับแต่นั้นมา เราว่าตอนอายุ10 ขวบเนี่ยขณะที่กำลังเล่นก้อนหิน เล่นลูกหินอยู่หน้าบ้านเนี่ย บอกว่ามีไฟไหม้ ในตึกแถวเดียวกับบ้านท่าน ห่างไปมาสัก 5-6 คูหา ตกใจมากแล้วกลัวด้วย รีบวิ่งไปบอกพ่อแม่ แต่ว่าวิ่งไปได้แค่ 3-4 ก้าวเนี่ยจู่ๆจิตมันก็หันกลับมามอง จิตของตัว พอหันกลับมามองเห็นความกลัวที่มันเกิดขึ้น พอเห็นความกลัวเท่านั้นนะความกลัวมันดับเลย ท่านก็ไปบอกพ่อแม่ว่าเนี่ยไฟไหม้ ก็เห็นผู้ใหญ่เนี่ยตื่นตกใจขณะที่ เด็กชายประโมทนี่ ยืนนิ่งนะ ไม่มีความกลัว อยู่เลยตอนนั้น ความกลัวมันก็เหมือนกับอสูรนะพอมัน ถูกมองหรือถูกเห็นเนี่ย มันก็ดับวูบไป ทุกอารมณ์นะมันเป็นอย่างนั้นนะความโกรธก็เหมือนกัน เราพยายามกดข่มความโกรธยังไงเนี่ยมันก็ ไม่สำเร็จนะ มันก็แค่หลบไปชั่วคราว เช่นเดียวความกลัว แต่ถ้าหากว่า เราเห็นมันนะ มันก็หมดพิษสงลงไปเห็นที่ว่านี่เห็นด้วยสติ หรือใช้คำว่ารู้ทันก็ได้ เคยมีคนถามหลวงปู่ดูลย์ อตุโลว่าเนี่ยหลวงปู่ทำไงจะตัดความโกรธให้ขาด หลวงปู่บอกว่าไม่มีใครตัดให้ขาดได้หรอกมีแต่รู้ทันมันเมื่อรู้ทันมันมันก็ดับไปเอง พอรู้ทันเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา ไอ้ความโกรธความกลัวมันก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยความหลง หรือว่าเกิดขึ้นในยามที่ จิตมันหลง แต่พอรู้ตัวขึ้นมาหรือเกิดมีสติ มันก็ ดับไป ให้การมองนะหรือการเห็นเนี่ย แบบเรียกว่าซึ่งหน้าเนี่ยนะ หรือว่า เห็นในสิ่งที่ปรากฏ ต่อจิตปรากฏแก่จิตใจเนี่ย อันนี้มัน ไม่ใช่ว่าจะ เป็นเรื่องที่เล็กน้อยนะมันเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว เพียงแค่เห็นเนี่ย หรือเพียงแค่มองหรือเพียงแค่รู้ทันเนี่ยมันก็มีอานุภาพ ที่ทำให้ อารมณ์ นะ หรือว่า สิ่งที่มาหลอกหลอนเนี่ย ไม่ว่าในยามตื่นหรือในยามหลับยามฝันเนี่ยมัน หมดสภาพไปได้ ที่จริงไม่ใช่แต่เฉพาะอารมณ์ หรือ ภาพหลอนพวกนี้นะ แม้กระทั่งสิ่งที่เรียกว่ามารเนี่ยนะ มันก็พ่ายแพ้ต่อ อานุภาพของการมองนะหรือการรู้ทัน มารเนี่ยนะมันชอบ ก่อกวนรังควาน คนที่ มุ่งทำความเพียรเพื่อ การหลุดพ้น เพราะว่าถ้าหลุดพ้น เมื่อไหร่เนี่ย คือหลุดพ้นจากความทุกข์เมื่อไหร่เนี่ยก็หลุดพ้นจากอำนาจของมารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันในพระไตรปิฎกก็จะมีเรื่องราวของมารที่พยายาม ทำทุกอย่าง ออกอุบายหลายวิธีที่จะทำให้ ผู้ปฏิบัติเนี่ย ละเลิกนะการทำความเพียร เช่นบางทีก็หลอกให้กลัวแปลงกาย เป็นพญาช้างเป็นงูใหญ่ หรือว่าทำให้เกิดแผ่นดินไหว บางทีก็มาชักนำให้เขว ขณะพระเจ้าในตอนที่ทรงทำความเพียรอยู่นะก็มีมารมา มาชวนให้เลิกปฏิบัติบอกว่า ท่านกลับไป ครองราชสมบัติดีกว่า อย่ามาทำความเพียร อย่างนี้เลยสูญเปล่า บางทีก็บอกหรือชวนให้ไปบำเพ็ญทุกขกริยาต่อ นะ หรือบางทีก็ ชวนว่าเนี่ยอย่าปฏิบัติเลยไปทำบุญ สร้างสมบุญกุศลดีกว่า จะได้นะไปเกิดในสวรรค์ บางทีก็ชวนนะชวนภิกษุณีที่กำลังทำความเพียรเนี่ย ให้มุ่งนะ สวรรค์อย่ามุ่งนิพพานเลย แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ย มารเหล่านี้เนี่ยก็ พ่ายแพ้ไม่สามารถที่จะ ล่อหลอกได้สำเร็จ เพราะวิธีหนึ่งที่ นิยมใช้กัน ตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาเนี่ย ก็คือการทัก ว่ามารผู้ใจบาปเรารู้จักท่านแล้ว ท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่าน พูดง่ายคือทำให้มารรู้ว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ดี พระภิกษุภิกษุณีก็ดีรู้ทันแล้ว อย่างมีคราวหนึ่งเนี่ยพระสมิทธิเนี่ยกำลังทำความเพียรอยู่นะเกิดแผ่นดินไหว ตกใจมากเลย กลับไปเชตวัน พอพระพุทธเจ้าทราบเนี่ยก็เลยบอกพระสมิทธิว่าเนี่ยอันนั้นมันเป็น อุบายของมาร เวลาเกิดแผ่นดินไหวอีกก็ บอกเลยนะว่ามารเรารู้จักท่านแล้ว ท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่าน พระสมิทธิเอากลับไปนะทำความเพียรต่อเกิดแผ่นดินไหวอีก อันนี้พระสมิทธิไม่กลัวแล้ว ก็พูด ประกาศเลยนะมารผู้ใจบาปเรารู้จักท่านแล้ว มาเนี่ยพอ มันรู้ว่ามีคนรู้ทัน ก็ พ่ายแพ้โดยดี มีคราวหนึ่งนะมานี่ไปสิงพรหมนะ สิงพระพรหมเนี่ย ตอนที่พระเจ้ากำลัง สนทนากับพรหมเนี่ยพระพรหมเนี่ย กำลังโต้ตอบกันอยู่เนี่ยมาก็เข้าสิงพระพรหม แล้วก็ กล่าวจ้วงจาบพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ตัดเหมือนกันนะเนี่ย มารผู้ใจบาปเรารู้จักท่านแล้ว ท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่านโอ้มานี่มัน หมดสภาพเลยนะ ยอมแพ้ยอม ออกจาก เลิกสิง พระพรหมเลย มารนี่เคยสิงนะ เข้าร่างพระโมคคัลลานะเหมือนกันนะ จะทำให้เกิดความปั่นป่วน ทีแรกท่านก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนหลังเนี่ยท่านเอะใจ ก็รู้ทันนะก็เลยพูดเหมือนกันนะมารผู้ใจบาปเรารู้จักท่านแล้ว ท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักท่าน ก็เช่นเดียวกันนะแค่ ทักเท่านี้ มารก็ยอมแพ้เลย ไม่ต้องใช้ฤทธิ์เดชขับไล่ เพียงแค่รู้ทันเท่านั้น เพราะมารเนี่ยจุดอ่อน ก็คือการถูกรู้ทันนะ ถึงแม้ว่าจะมีฤทธิ์มีเดชมากมายแค่ไหน มีคราวหนึ่งนะพระเจ้าเนี่ยไปโปรด ข้าบดีท่านหนึ่งนะ ชื่อว่าสุรอัมพัทธะ ก็ไปแสดงธรรม ให้เห็นว่าเนี่ยขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน สุรอัมพัทธานี่ก็ เกิดปัญญา ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันเลย มารพอรู้เนี่ย ก็ กลัวว่าเนี่ย ข้าบดีท่านนี้เนี่ยจะ พ้นจากอำนาจของมาร เลยหาทาง ไปล่อหลอกให้เขว ทำยังไงนะ แปลงกายเป็นพระพุทธเจ้า กลับมาที่บ้านของ สุรามพัทธะ แล้วก็พูดว่าเนี่ย เมื่อสักครู่เนี่ยที่ ข้าพเจ้า บอกท่านว่าเนี่ยขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตนเนี่ย มันไม่ใช่ทุกขันธ์นะที่เป็นอย่างนั้นนะ มีบางขันธ์เนี่ยที่มันเที่ยงมันสุข แล้วมันเป็นตัวตนนะ พูดอย่างนี้นะ สุรามพัทธาเนี่ยเอะใจเอ๊ะ ทำไมพระเจ้าเนี่ยกลับคำ เมื่อสักครู่นี้ยังบอกว่าขันธ์ทั้งห้า นะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ตอนนี้มาเปลี่ยนนะ มีข้อยกเว้นขึ้นมาแล้ว แล้วท่านก็เลยเดาว่าเนี่ยสงสัย อันนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเนี่ย แต่คือมาร ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ย ท่านคือมารใช่ไหม โอมารพอได้ฟังคำนี้นะ ความรู้สึกเหมือนกับขวานฟาด กลางหัวเลยนะ เจ็บปวดและตกใจมาก สุดท้ายก็เลยสารภาพว่าใช่นะ หลอกสุรอัมพัทธะไม่สำเร็จนะ ทั้งที่มารนี่ก็มีฤทธิ์เดชมากนะ มีฤทธิ์มากกว่า สุรพัทธะ แต่พอเจอไม้นี้นะ เจอ การดักคอหรือการรู้ทัน ก็ ยอมพ่ายแพ้ นะ เลิก ก่อกวนรังควานทันที มารที่ว่าเนี่ยนะ เราจะมองว่าเป็นเทวปุตตมารก็ได้ หรือจะมองว่าเป็นกิเลสมารก็ได้ เป็นกิเลสมาร นะ ก็คือตัว ความโลภความหลงความโกรธ รวมทั้ง กิเลสตัวรองๆลงมาเช่นความกลัว นะความอิจฉาพยาบาท พวกนี้เวลามัน เกิดขึ้นในใจเนี่ย แม้ว่ามันจะ ก่อความปั่นป่วนรังควานจิตใจเราอย่างไร แต่ทันทีที่เรา รู้ทันมันเห็นมัน หรือว่ามองมันด้วยสติเนี่ย เห็นมันด้วยสติเนี่ย มันก็ หมดพิษสงลงทันทีนะ คล้ายๆกับโจรนะ โจรเนี่ยนะ ถ้ามัน รู้ว่า เจ้าของบ้านเห็นมัน หรือไม่ใครก็ตามเห็นมัน เช่นขณะที่กำลัง ขนย้ายเข้าของอยู่ จู่ๆก็ พบว่าเนี่ยเจ้าของบ้านนี่ สบตาอยู่ พอรู้ว่ามีคนมองพอรู้ว่ามีคนเห็นนะ มันก็ถอยเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าอับอาย ยอมแพ้ไปเลย โดยที่เจ้าของบ้านนี่ไม่ต้องเอา อาวุธมาไล่ เพียงแค่รู้ทันหรือเห็นมันเท่านั้นแหละ เพราะโจรเนี่ยมันกลัว การถูกรู้ถูกเห็น มีบ้านหลังหนึ่งนะ อยู่ในละแวกที่ โจรชุกชุมนะ เวลา บ้านหลังอื่นเนี่ยเขาไปต่างจังหวัดเนี่ย เขาปิดบ้าน ล็อกประตูเนี่ย โจรเนี่ย มันก็สามารถที่จะเข้าไป ขโมยเข้าของทรัพย์สมบัติในบ้าน เหล่านั้นได้ แต่เจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยแกมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะ เวลาจะไปธุระต่างจังหวัด แกจะเปิดประตูบ้านเอาไว้ แล้วก็เปิดไฟด้วยเปิดวิทยุ นะ กลางคืนเนี่ยไฟก็สว่างวิทยุก็ดังบ้านก็เปิด แต่ปรากฏว่า ไม่เคยมีโจรเข้าบ้านเลย บ้านอื่นเนี่ยปิดประตูล็อกประตูเนี่ย เสร็จโจร แต่บ้านนี้เนี่ยโจรนี่ไม่เคยมา เข้าหรือว่ามาขโมยของเลย เพราะอะไรเพราะมันกลัวนะ เปิดไฟทั้งบ้านเลยแถมเปิดประตูสงสัยมีคนอยู่ จะไปขโมยเดี๋ยวกลัวเจ้าของบ้านเห็น ก็เลยไม่กล้าไปยุ่มย่ามด้วย ส่วนบ้านอื่นเนี่ยเจ้าของบ้านไม่อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ย่ามใจนะ ไปปล้น นะเข้าของได้ตามสบาย เพราะรู้ว่า ทำแล้วไม่มีคนเห็น ไอ้โจรนี่ก็กลัวนะ กลัวคนเห็น อารมณ์ เหล่านี้ก็เหมือนกัน นะ มันก็กลัว ไอ้การมองหรือการเห็น แบบเห็นเฉยๆเนี่ยหรือที่ครูบาอาจารย์รู้ซื่อๆเนี่ย จริงๆมันก็ไม่เหนื่อยอะไรนะ เมื่อเทียบกับการไป ต่อสู้ขับไล่สายส่งหรือพันตัวกับอารมณ์ เช่นมีความโกรธก็ไปขับไล่มัน มีความกลัวก็ไปกดข่มมัน อย่างนี้เหนื่อย แต่การเห็นการมองการจ้องการรู้ซื่อๆเนี่ยมันไม่เหนื่อย แต่ว่าคนเรานี่ก็ ไอ้สิ่งที่มันง่ายนะก็ไม่ค่อย คิดจะทำเท่าไหร่นะกลับไปทำสิ่งที่ยาก นะ แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลด้วย ไปสู้รบกับอารมณ์ นะ หรือไปสู้รบกับมาร นะมันก็มีแต่ ล้มเหลว ไม่ได้ผลมีแต่ไปเพิ่มกำลังให้กับมัน เช่นเดียวกันนะเมื่อเทียบระหว่างการ วางกับการแบกเนี่ย ไอ้วางเนี่ยมันง่ายกว่า แบกนะ วางเนี่ยมันไม่เหนื่อยเลยแบกนี่มันเหนื่อย แต่คนเรานี่ก็กลับชอบแบกนะ ทั้งนั้นที่สิ่งที่แบกนี่มันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเสมอไปไม่ใช่ ทรัพย์สมบัตินะไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่คนรักแต่บางทีก็เป็นอารมณ์ที่ รบกวนจิตใจเผาผลาญใจเช่นความโกรธ กรีดแทงใจเช่นความเกลียด หรือว่าทำให้หนักอกหนักใจนะ แต่ทำไมเนี่ยคนเราชอบแบก มากกว่าวาง เวลาแนะนำว่าให้วางให้วางก็กลับบอกว่าพูดง่ายทำยาก แล้วการแบกนี่ มันง่ายหรือไงนะ มันยากกว่าวางเยอะ ระหว่างการมองนะ การดูการเห็นการรู้ซื่อๆเนี่ย นะกับการไปขับไล่สายส่งพันตูเนี่ย มันก็ต่างกันนะ เวลาเรามองสิ่งที่ไหล เลื่อน ไปตามลำน้ำเนี่ยไปตามกระแสน้ำเนี่ย มันไม่เหนื่อยอะไรเลยก็เพียงแต่ดู แต่การโจรลงไปเพื่อที่จะ ทำอะไรกับสิ่งที่มันลอยผ่านหน้าเราไปเนี่ยอันนี้มันเหนื่อยกว่า หรือถ้าเทียบสมัยนี้คือการดูรถที่มันแล่น ผ่านหน้าเราบนถนนเนี่ย ในการเจริญสติเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากการดูรถที่มัน แล่นผ่านหน้าเราบนถนนนะ ถ้าดูเฉยๆนี่มันไม่เหนื่อยหรอก แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่คิดที่จะดูเฉยๆนะ กลับไป พยายามไปห้ามรถ ที่แล่นอยู่ ไม่ให้วิ่งต่อ หรือไม่เช่นนั้นก็กระโจนขึ้นรถคันนี้ นั่งสบาย กระโจนตามไปด้วย อันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะมันจะพาไปไหนก็ไม่รู้ ระหว่างการ ผลักไสกับการไหลตามเนี่ยมันเหนื่อยทั้งคู่นะ ผลักไสความคิดกดข่มอารมณ์หรือการไหลตามความคิดไหลตามอารมณ์นี่เหนื่อย แต่เพียงแค่เราดูเฉยๆนี่มันไม่เหนื่อย และที่จริงการดูหรือการมองเนี่ยมันมีอานิสงส์มันมีอานุภาพมากกว่าเยอะเลย แต่เราไม่ค่อยได้ นะ เห็นความสำคัญ หรือไม่เชื่อว่ามันจะมีอานุภาพ แต่ถ้าเรา ลองทำดูนะ แม้ว่าใหม่ๆนี่มันจะยากเพราะว่าใจมันก็จะเอาแต่ ถ้าไม่ผลักไสก็ไหลตาม ไม่เผลอก็เพ่ง เพราะเราทำเป็นนิสัย แต่ว่าเราตั้งใจที่จะมองเฉยๆไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นความคิดอารมณ์ บวกหรือลบนะ มันก็ไม่ ยอมที่จะ ดูหรือว่ารู้ซื่อๆ แต่ทำไปก็จะรู้ว่า ไอ้การไปผลักไสกดข่มเนี่ย มันก็ไม่ได้ผล และถ้าไหลตามมันทำตามหน้าของมันก็ทำให้เกิดผลเสีย แต่ถ้าเรารู้ทันมันเห็นมัน แค่นั้นเนี่ยมันก็มากพอที่จะทำให้ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันหยุดรบกวนรังควานจิตใจ แล้วก็ทำให้ ใจเราเนี่ยเกิดความสงบนะเกิดความโปร่งโล่งตามมาในที่สุด อย่างนี้พูดกันเท่านี้นะเอากราบ